กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมเช็คจากช่อง THE GMKR วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ เอาชีวิตรอดกับมอดthe Forgotten อะไรสักอย่างนะ เออนะ ก็วันนี้ก็เลย เอาจริงคือคนพูดคนพากย์เนี่ยคือคิดชื่อไม่ออก เฮ้ย ทำไมหินเป็นงั้นนะ เฮ้ย ทุกคนผมมาเจอว่ะ เจอของดีแน่เลย มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวจะลองขุดเข้าสำรวจดู เฮ้ย ผมว่าเป็นปราสาทว่ะ ปราสาทผีสิง อุ้ย นี่ไงทุกคน รังแมงมุม หรือเปล่า โอ้ย ใช่ว่ะ ว่าผมเจอว่ะ ใช้ได้ แต่ตอนผมสำรวจผมไม่เห็นตัวบอสแมงมุมนะ อาจจะไม่มีก็ได้ อาจจะไม่มีก็ได้ ตีกันอยู่หรือเปล่า เปล่านะครับ ผมเป็นเพื่อนกัน ใช่เหรอ ใช่ครับ เป็นเพื่อนกัน เพื่อนที่คอยผลักดันให้กันตลอดเวลา รู้สึกว่าต้องการ
ชมคลิปเต็มที่ช่อง THE GMKR นะครับ จุ๊บจุ๊บ